ที่นี่เปรมปรีดิ์ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ
แล้วนะคะ ที่นี่เปรมปรีดิ์ เดี๋ยวก่อน ค่ะวันนี้เปรมก็พามา ชม สวนนะคะ ที่เป็น กับ
เกษตร
เกษตรผสมผสานอ่านะคะ
ทฤษฎีใหม่ใช่
ก็ในเป็นเขตในพื้นที่ ของที่บ้านของจังหวัดตากค่ะที่บ้านนะคะ ค่ะวันนี้ก็จะมาสวน นายพลค่ะ แต่ก็วันนี้จะมา สัมภาษณ์จากผู้ที่มีความรู้มีประสบการณ์ ค่ะนี่ก็ ขอแนะนำค่ะคุณ
ธีรพงศ์ครับมีเจดี เป็น เป็นมาเป็นผู้จะมาดูแลต่อ <laughs> จากนายพล
ค่ะอาอยากจะสอบถามว่าที่นี่อ่าอย่างเลี้ยงสัตว์นะคะมีอะไรบ้าง
ก็จะมีไก่ไข่มีหมู
อืม
มีวัว มีกบมีปลา สัตว์สัตว์เลี้ยงของเราก็จะมีประมาณนี้
ค่ะ อย่างต่อไปอ่ะแล้วอย่างพืชตัวอื่นๆนะคะ อย่างเช่นผลไม้หรืออะไรนี้
เราก็จะมีไม้ผลนะ
ค่ะงั้นไปดูเลยไหมคะ
ส่วนมากเป็นไม้ผลเดินดูได้ฮะ เดินไปชมเรื่อยๆก็ไม้ผลก็จะมี
อ๋ออย่างซ้ายมือนี่
ใช่ฝรั่งฮะตรงนี้จะเป็นฝรั่ง
อืม
ฝรั่งเป็นต้นสีทอง เราก็จะมีทั้งตลาดและเข้าโรงงาน
อืม
อ่าตามออเดอร์ ทำกิ่งพันธุ์เราก็ทำกันเองฮะ เรื่องกิ่งพันธุ์
อ๋อได้ทั้งขายกิ่งพันธุ์ด้วย
แล้วก็จะมีมะม่วง มีโกโก้ ที่เศรษฐกิจนะ ก็จะมีประมาณนี้ชูโรงกล้วยน้ำว้าเป็น เหมือนเป็นปัจจัยหลักเหมือนกันฮะ พูดง่ายๆว่ากล้วยน้ำว้าเราเอามาใช้ทำหลายอย่างทั้งอาหารสัตว์ด้วย
อืม
น้ำหมักด้วย และกล้วยน้ำว้าจะช่วยในการปรับสภาพดินได้ดี สำหรับพืช และเก็บประโยชน์ได้ด้วย
ตากล้องเดินตามตูดแล้ว <laughs> โอ้ยชมนี้ก็ได้วะ
เอาก่อนนะ
อันนี้ อันนี้เป็นฝรั่ง
อ่า
แป้นสีทอง
ช่วย
แล้วก็โกโก้
มาเปลี่ยน
อืม
อันนี้ฝรั่งนี่ อ่าที่ห่อนี่ อีอีกกี่เดือนแล้วถึงจะเก็บได้ ถ้าอย่างเงี้ย
สี่สิบห้าถึงหกสิบวันครับ
อ๋ออันนี้ยังลูกเล็กอยู่นะคะ
ใช่
ใช้ประมาณนี้นะคะ
เราจะเริ่มห่อประมาณนี้ครับ
ไซไซส์ไหนถึงจะห่อได้
อ่าอ่า
อ่า
ประมาณนี้เหรอคะเริ่มห่อ
คือลักษณะใช่ใช่ใช้ลูกประมาณเท่ามะนาว เล็กๆเกือบเท่าฮะ เออ
ก็สามารถห่อได้
ใช่
แล้วมีต้องมีเด็ดลูกทิ้งไหมคะเพื่อ
มีฮะคือกิ่งหนึ่งอ่ะ อย่างเงี้ยหนึ่งกิ่งมันมีสองลูกนี้ฮะเราจะเอาไว้ลูกเดียวฮะ
อืม
เพราะถ้าห่อหมดทุกลูกอ่ะ กิ่งมันจะหัก
อืม
อืมแล้วมันจะแย่งอาหารกันด้วย
อืม
กิ่งและลูกจะดีกว่า
เป็นเทคนิคดีๆ
ครับ
อ๋ออันนี้ นี่นะคะมี
ตอนกิ่งไว้ใช้เอง
มีมีตอนกิ่งไว้ด้วยนะคะ สามารถ สั่งซื้อได้ <laughs>
เราเป็นเกษตรปลอดภัย
สารอีกอย่างค่ะที่นี่ปลอดสารค่ะ เป็นเกษตรอินทรีย์ ค่ะ
แต่ฝั่งนี้ก็จะเป็นมะม่วงค่ะพี่ อันนี้จะเป็นมะม่วงแก้วขมิ้น คือช่วงเนี้ยตลาดก็จะนิยมแก้วขมิ้น คือมันเอาไปแปรรูปได้ทำได้หลายอย่าง
อืม
ใช่ค่ะ ก็จะส่งทั้งลงปอก ส่งตลาด แล้วก็มี พ่อค้าแม่ค้าเอ่อที่เขาทำส่งออกอะค่ะ ค่ะ เขาก็จะมารับ
อ๋อแต่อันนี้คือตอนไปแล้วนะคะ
เรา
อันนี้เขาเรียกแต่งแต่งสาวค่ะ
อ๋อ
พอหมด
พอเก็บเก็บผลผลิตแล้ว
ผลผลิตค่ะเก็บผลผลิตหมดก็จะแต่งสาว
เพื่อไม่ให้มันสูงสูงมาก
ค่ะ ค่ะ
ถ้ามันสูงสามถึงสี่เมตรขึ้นไปเนี่ย เราจะต้องเพิ่มต้นทุนคือต้องจ้างคนงานเก็บ
ค่ะ
อืมอย่างเช่นฝรั่งเนี่ยเราจะไม่ให้สูงมากเพราะเราจะเก็บได้ง่ายเพราะมันยืนเก็บได้เลยอ่ะ ใช่ดูแลการดูแลการอะไรมันก็จะง่าย
ค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บฝรั่งกันนะคะ ว่าดูว่าเขาเลือกเก็บยังไงนะคะ ตามไปชมกันเลยค่ะ
ครับ เนี่ยนี่ เออมัน
ไหนคะเปิดดูให้หน่อย ผิวสวยไหม ว้าว ลูกใหญ่มาก
นี่แมน เด็ดเลยเด็ดเลย เอาเกี่ยวมาเลย ข้าวข้าว โอ้หน้าเอาเพียง เน่าเอาทิ้งเลยครับ เอ้ย โอ้พระเจ้า
ไม่ต้องแกะถุงดูก่อน
บางทีถุงมันขาวแล้วมัน
ค่ะอีกอย่างนะคะที่นี่ก็เป็นศูนย์เรียนรู้ที่ให้ความรู้กับคนในชุมชนนะคะ และคนทั่วไปค่ะ ถัดมาก็เป็นบ่อเลี้ยงปลานะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
ค่ะอ่านี่ก็เป็นที่สุดอ่าที่ที่สุดท้ายนะ อ่าในในพื้นที่เกษตรผสมผสานของที่นี่นะคะ เขาก็จะเลี้ยงอ่ามีปลาอะไรบ้างนะคะ
มีปลาดุกปลานิลปลากระบอก
อืม
แล้ว ปลาทับทิมปลาชูชีพ
อันนี้เราเลี้ยงไว้ขาย
แล้วก็เลี้ยงรวมรวมไม่ไม่ก็เลี้ยงไว้กิน
อ๋อนี่เลี้ยงไว้กินนะคะ
ใช่ฮะ เพราะว่าเราก็หาอยู่หากินอ่ะเลี้ยงปากเลี้ยงท้องก่อนตามแนวเกษตร
ค่ะอ่าสำหรับวันนี้นะคะเปมก็ ขอขอบคุณ อ่าคุณแมนนะคะ
<laughs> ครับครับแม่
ที่พามาชมสวนนายพลที่นี่นะคะ ค่ะสำหรับใครที่ชมอยู่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย